ก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Develian สำหรับในวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปดูกับเรื่องราวในสมัยสงครามโลกครั้งที่ สอง ซึ่งเป็นเรื่องราวแปลกๆที่เกี่ยวกับเครื่องบินรบในสมัยนั้น คือต้องบอกเลยว่าเครื่องบินรบมีบทบาทอย่างมากในการทำสงครามในสมัยนั้น แต่ทว่ามันก็ได้เกิดเหตุการณ์แปลกๆขึ้นกับเครื่องบินรบเหล่านั้น ส่วนจะมีเหตุการณ์อะไรกันบ้างนั้น เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาก่อนจะไปรับชมก็ฝากกดไลค์สักคนละไลค์แล้วไปดูกันเลยครับ การหายไปของฝูงบินที่ สิบเก้า นี่เป็นหนึ่งในรายงานที่ลึกลับที่สุดที่เกี่ยวกับการหายไปของเครื่องบิน เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ห้า ธันวาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า เป็นเวลา สาม เดือนหลังจากที่สงครามโลกครั้งที่ สอง สิ้นสุดลง กลุ่มฝูงบินที่ สิบเก้า ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มฝูงบินใหญ่ ที บี เอ็ม Avenger ของอเมริกา ได้เข้าร่วมฝึกซ้อมการบินในฟลอริดา หลังจากที่เครื่องบินทั้งหมดค่อยๆบินขึ้นไปบนท้องฟ้า ร้อยโทชาลเทเลอร์ ผู้นำฝูงบินที่ สิบเก้า ได้รายงานผ่านวิทยุว่าเข็มทิศของเขาไม่ทำงานและเขาไม่รู้เลยว่าตอนนี้พวกเขาอยู่ที่ไหน ทั้งหมดพยายามหาทางออกจากพื้นที่ดังกล่าว แต่ก็ไม่สำเร็จ สุดท้ายน้ำมันของพวกเขาก็หมดลง แต่เครื่องบินทั้งหมดก็ไม่ถูกพบ นักบินทั้ง สิบสี่ คนของฝูงบินที่ สิบเก้า ถูกสันนิษฐานกันว่าเสียชีวิตทั้งหมด ส่วนสถานที่สุดท้ายที่พวกเขาขาดการติดต่อไปก็คือ บริเวณสามเหลี่ยมเบอร์มิวดานั่นเอง สงคราม UFO เหนือน่านฟ้าลอสแองเจลิส เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง มีพยานหลายร้อยคนรายงานเข้ามายังกองทัพอากาศลอสแองเจลิส โดยอ้างว่าพวกเขาเห็นวัตถุประหลาดหลายลำปรากฏอยู่เหนือท้องฟ้า ในตอนนั้นผู้คนเริ่มหวั่นวิตกเพราะกลัวการลอบโจมตีทางอากาศ เพราะมันเพิ่งผ่านจากเหตุการณ์การโจมตีที่เพิร์ลฮาร์เบอร์มาแค่ไม่กี่เดือนเท่านั้นเอง เวลาประมาณตีสามของวันนั้น กองพลทหารปืนใหญ่ชายฝั่งที่ สามสิบเจ็ด เริ่มมีการฉายสปอตไลท์ขึ้นบนท้องฟ้าและมีการยิงปืนต่อสู้อากาศยานโจมตีเครื่องบินลึกลับดังกล่าวขึ้นไปหลายนัดเป็นเวลานาน แต่ก็ไม่สามารถทำอะไรได้เลย และไม่มีการประกาศว่าทุกอย่างเรียบร้อย จนกระทั่งเช้าวันต่อมากระสุนกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย นัดที่ถูกยิงขึ้นไปบนท้องฟ้า สร้างความเสียหายให้กับอาคารบ้านเรือนมากมาย มีพลเรือน ห้า คนเสียชีวิตจากเหตุการณ์ดังกล่าวและมันยังเป็นสาเหตุทำให้เกิดอุบัติเหตุรถชน โรคหัวใจกำเริบ และผู้คนเสียขวัญไปทั่ว แต่ไม่มีร่องรอยของ UFO แม้แต่น้อย จนภายหลังทางกองทัพอากาศต้องออกมาประกาศว่ามันเกิดจากการเตือนภัยที่ผิดพลาดเท่านั้นเอง แต่ความจริงแล้ววัตถุลึกลับที่ปรากฏอยู่บนท้องฟ้าคืออะไรกันแน่ ก็ยังไม่มีใครสามารถให้คำตอบได้จนถึงทุกวันนี้ เครื่องบินผีข้ามเวลา ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ได้มีรายงานการพบเห็นเครื่องบินลำหนึ่ง ซึ่งถูกขนานนามว่าเป็นเครื่องบินผีปรากฏอยู่เหนือน่านฟ้าหลายแห่ง ก่อนที่จะหายไปอย่างไร้ร่องรอย โดยที่เรดาร์ไม่สามารถตรวจจับได้ และที่น่าสนใจไปกว่านั้นก็คือในอีก สามสิบ สิบถึงสี่สิบ ปีต่อมา ได้มีรายงานจากคู่รักคู่หนึ่งที่กำลังเดินเลียบในถนนเขตชนบทแห่งหนึ่ง จนกระทั่งพวกเขามองเห็นเครื่องบินที่มีลักษณะเก่าแก่ผิดปกติ ผิดกับเครื่องบินที่บินอยู่ในยุคปัจจุบันอย่างมาก เครื่องบินลำนั้นบินอยู่บนท้องฟ้าเหมือนกับเครื่องบินธรรมดาทั่วไป ก่อนที่จู่ๆมันจะหายไปอย่างไร้ร่องรอยต่อหน้าต่อตาของพวกเขาทั้งคู่ แน่นอนว่าเรื่องราวของเครื่องบินผีไม่ได้ถูกพบเพียงแค่นี้ แต่ยังมีรายงานอีกมากมายเกี่ยวกับการพบเครื่องบินเก่าลำนี้ ซึ่งมีคนตั้งข้อสันนิษฐานกันว่ามันอาจจะเป็นการเดินทางข้ามเวลา หรืออาจจะเป็นช่วงที่มิติทับซ้อนกับช่วงเวลาในอดีตหรือเปล่า เครื่องบินที่ว่างเปล่า หลังจากที่ทหารอากาศกลุ่มหนึ่งบินออกไปทำภารกิจที่อันตราย ทั้งหมดได้กลับมาที่ฐานอย่างปลอดภัย ยกเว้นเพียงแค่เครื่องบินลำหนึ่งที่หายไปตอนไหนก็ไม่ทราบได้ เพื่อนทหารจึงรีบกลับออกไปตามหาเครื่องบินลำดังกล่าว และไม่นานทุกคนก็ได้พบกับเครื่องบินที่หายไปกำลังบินลงจอดบริเวณชายหาดแห่งหนึ่งใกล้กับเส้นขอบฟ้า ภาพที่ทุกคนเห็นก็คือเครื่องบินค่อนข้างเสียหายหนัก แต่มันก็ลงจอดได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียว แต่เมื่อทุกคนรีบไปเพื่อช่วยดึงตัวนักบินออกจากห้องคนขับ ปรากฏว่าไม่มีนักบินอยู่ที่นั่น แถมน้ำมันก็หายไปจนเกลี้ยงถัง มีข้อสันนิษฐานว่าเครื่องบินลำนี้อาจจะหลงเข้าไปในอีกมิติหนึ่ง จนน้ำมันใกล้หมดและออกมาได้ ส่วนนักบินน่าจะหายไปในมิตินั้น และไม่มีใครได้พบเขาอีกเลยนับจากนั้น ก็จบไปแล้วนะครับ เป็นยังไงกันบ้าง นี่ก็เป็นเรื่องราวแปลกๆที่เกิดขึ้นในสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง ซึ่งต้องบอกเพื่อนๆว่าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ โดยเฉพาะน้องๆที่ยังเด็กอยู่นะผม เรื่องราวที่พูดมาทั้งหมดอาจจะเป็นแค่เรื่องที่ผู้คนเขาพูดกันเฉยๆก็ได้ ยังไงแล้วคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์สักคนละไลค์ และอย่าลืมสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม ก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ และสำหรับในวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไว้เพียงเท่านี้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ